ลงโทษหนักกว่านั้นนี้
สุดยอด
ผมบอกเลย พวกที่ไม่เต็มที่เพราะว่าคิดว่าเกมนี้หนักเนี่ยโหเดี๋ยวบทลงโทษอะสถานตับเลยผมบอก
สุดยอด
เพราะว่าบทลงโทษพวกคุณมีสิทธิ์กำหนดได้ด้วย
เอ้ย
โหหน้าตาก๊อตดูแบงมากเลย ไปแกล้งเขาเยอะระวังไว้เถอะ
เมื่อกี้เต้นอะไรเมื่อกี้เต้นอะไร
พร้อม เรามาดูกันครับของพวกคุณได้อะไร
ปึ๊บ
โอ้โหตลกจังเลย
ไม่ใช่ ขำไหมน้องผมครับเตรียมมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
พร้อมเปิดเลย1 2 3
ปึ๊บโอ้โห
หัวใจ
บางจังอ๋อ เออ
อุ้ย
ชิว
ผมบอกตามตรงเลยนะ
เฮ้ยแต่บางมาก
หัวใจกระดาษเนี่ยบางกว่าหัวใจพลาสติกอีก เพราะหัวใจพลาสติกยังหนากว่าแต่เนี้ยบางบาง
ใครอยู่บนใครอยู่ล่าง
เช็คหนวดเช็คหนวดเช็คหนวด เช็คหนวดเช็คหนวด
ถ้าพวกคุณไม่ตั้งใจเล่นนะครับ
เฮ้ยโอเคโอเค
บทลงโทษอาจจะตกอยู่ที่ทีมของพวกคุณ เพราะว่าตอนนี้ทีมตีเต้ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ทีมนี้ต้องปล่อยเขาแล้วเพราะว่าทีมนี้เขาน่าจะได้แชมป์แล้วค่อนข้างชัดเจนถ้าพวกคุณไม่ตั้งใจ ได้ พร้อม ทีมงานครับ50 วิจับเวลานะครับ เอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อนเริ่ม โอ้โห
เกียร์
โอ้ Oh my god Oh my god โอ้ โอ้ยเอาแล้วเว้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ 6 5 4 3 2 1หมดเวลา โอ้โห บอกตามตรงครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
หัวยู่เลยอ่ะยับไปหมด
เป็นงานที่ผมร้อนระอุเหลือเกินขออนุญาตพิธีกรถอดสูทเถอะครับ เป็นงานที่
ยับยับครับยับ
พวกคุณนี่ร้อนแรงจริง พวกคุณโหดมากอ่ะ พวกคุณดูแบบ ดูไม่เหมือนเล่นเกมอ่ะ ดูเหมือนจริงจังกันอ่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
15ครับ
15
โอ้
โอ้
1,400ได้แล้วเขาบอกว่าให้อันละ100อะไร เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเขาจะให้ไม่ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าจะให้ใบละ100อ่ะ เขาจะให้ใบละ100 นี่จบเกมแล้ว
เดี๋ยว
ติดต่อข้างหลังไมค์นะครับ
จากการรวมคะแนนกันแล้วเนี่ย ผมว่าคู่คุณไม่น่าดีใจนะ
ครับ
คือเขาเนี่ยได้14อีกคนเนี่ยเขาได้20พวกคู่ของคุณเนี่ยไม่น่าดีใจกันนะ เพราะนั้นคะแนนค่อนข้างเป็นเอกฉันท์แสดงว่าคู่ของคุณแพ้
ครับ
เมื่อรวมจาก2เกมไปแล้ว
สองเกมเลยเหรอ
ก็คือเกมแรกกับเกมเมื่อสักครู่นี้
โอ้
คู่ของคุณจะโดนลงโทษนะครับตีเต้
โดนเลยเหรอครับผม
โดนเลยสิครับ
ไม่ใช่คนชนะโดนเหรอ
ไม่ใช่ดิคนแพ้ต้องโดนแล้วบทลงโทษของเราโหดมาก
ครับผม
ผมจะมีโพสต์อิท
โค้ชอีกให้ทำอะไรครับ
เออ
พวกคุณจะต้องเลือกก่อนว่าใครจะเป็นคนโดนแปะใครจะเป็นคนโดนเอาออก
อืม
อ่า
ถ้าคุณกำหนดไม่ได้เดี๋ยวผมจะกำหนดเองเอางี้
พี่แปะได้ครับ
เพื่อความยุติธรรม ผมจะให้พวกคุณปล่อยชุบกัน คนชนะ คนชนะ คนชนะเป็นคนเอาออก คนแพ้เป็นคนถูกแปะ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคนะ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ชนะ
คนชนะเป็นคนเอาออก คนแพ้เป็นคนถูกแปะ
พี่ลูกแปะ
โอเค
โอ้โห
หรือจะเอาคนแพ้เป็นคนถูกแปะแล้วคนชนะเป็นคนเอาออก
เหมือน
ก็
กันไม่ได้ครับ
งง ส่วนพวกคุณ4คนที่เหลือ
ครับผม
ในฐานะที่คุณเป็นผู้ชนะ
สุดยอดครับ
คุณจะมีโอกาสในการกำหนดจุดแปะ โอเคนะ
ไหนดีครับตรงไหนดี
คนที่ต้องถูกแปะช่วยยืนตรงกลางด้วยครับ มาเลยนะครับ
หลบให้เขาหลบให้เขา
ยืนนะครับ แล้วเราก็มีโพสต์อิทนะครับ
อะไรไม่ต้องมาขอความเห็นใจเมื่อกี้เราเอาไปซ่อนอะไร
มันอันเล็กไปไหมครับ
ผมบอกพวกคุณแล้วให้พวกคุณตั้งใจเล่น เพราะถ้าพวกคุณแพ้
เตรียมไงเตรียมไง
บทลงโทษมันโหดกว่าเพราะโพสต์อิทเล็กมาก สี่คนนี้คุณกำหนดจุดแปะได้นะครับแต่ ขอให้มันเป็นจุดที่มันโอเคหน่อยนะ เพราะอย่าลืมว่าเพื่อนเราต้องเป็นคนเอาออกแล้วมันไม่ใช่แบบเอามือดึงออกไงคือเกมเมื่อกี้ใช้อะไรเอาออกอ่ะ อ่ะ แปะได้10แผ่นนะครับ10แผ่น
มาแปะใครอ่ะ
เอาอย่างนี้ เพื่อความยุติธรรม คุณแปะ5ให้เขาเอาออก5เดี๋ยวเขาแปะ5ให้คุณเอาออก5
โอ้
มันจะได้ balance
เออ
โอเค
เอา
5แผ่นแรกแปะเลยครับ
พี่ดูแลบ้านมาทั้งซีซั่นแล้วนะ
เออ ไม่แกล้งพี่หรอก
โอเค
มาตรงนี้เลยนะ
เลือกตีโอ้ยไปแกล้งพี่เต้อย่างนั้นได้ไงอ่ะ
เอ้ยไม่ได้แกล้ง
แผ่นแรกไปแล้ว
ก็แปลกครับ
แผ่นที่2แปะให้อยู่แปะให้อยู่แปะให้อยู่
บาส บาส ทำกับพี่เต้แบบนี้ได้ไงอ่ะ
ห้ามพูดนะ
แหมแหมก๊อตบาสทำกับพี่เต้อย่างนี้ได้ไงแหมแหม
มา
ก๊อตก๊อต ก๊อตครับ ก๊อตก๊อตก๊อต
เอาพี่
อ่ะ
ครับนี่ก๊อต คอปเตอร์ครับคอปเตอร์
โอเค
คอปเตอร์ครับ ช่วยนี่พี่เองนะ
ไล่จากหน้าหน่อยได้ไหม
โอเค
โอ้
โอ้โห โอเค แผ่นสุดท้าย โอ้โหไม่หลุดจากหน้าเลยว่ะ ตรงหน้าหมดเลยพร้อม ตีครับคุณต้องออกนะครับ
ผมต้องเป็นคนเอาออก
เอาออกครับ
ดึงออกใช่ไหม
ดึงออกมันง่ายไปครับคุณต้องใช้ปากเอาออกครับแต่ การใช้ปากเอาออกรอบนี้ไม่ต้องจูบก็ได้ไงแค่ใช้ปากเอาออก
อ๋อ
โอเคเอาให้ได้ฮะพร้อมเชิญครับ
เดี๋ยวกันนี่มันไม่ติด อ่ะ
โอเค
มา
เอาคนนี้ก่อน
มา เฮ้ยล่วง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 
แปะเองด้วย
ทางนี้ นี่เลือกข้างด้วยเหรอครับ
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
ครับผม มา
เชิญครับ เราจะไม่รบกวนเวลาของเขาช่วยเงียบๆกันนะครับ
เอาเลยครับ
เชิญครับ
พร้อมครับ
เอาออกได้เลยครับ
ไม่ต้องเลยพ่อไม่ต้องเลยช่วยดัน
เอาแผ่นแรกไปแผ่นแรกไปแผ่นสอง
หนึ่งครับ
แผ่นสองแผ่นสองแผ่นสอง
ตีใจเย็นตีใจเย็นใจเย็น
แผ่นสอง เชิญเชิญ
โอ้ นี่หันพี่หันทางนี้หันทางนี้เออใช่แล้ว
ตีต้องใจเย็นๆก่อนนะ กัดคอพี่ทำไมอ่ะ ตีต้องใจเย็นๆก่อน
แผ่นต่อไปเชิญโอ้ยแผ่นนี้ง่ายแผ่นนี้ง่ายไม่ยาก แผ่นสุดท้าย
ก้มๆหน่อยนะพี่นะ
เฮ้ย
โอเค
ผมว่าไอ้ห้าแผ่นที่เหลือแกล้งก๊อตดีกว่า คู่คุณอ่ะ คู่คุณผมให้ผ่านนะเพราะว่าคู่คุณเป็นคนดี ผมอยากแกล้งคนนู้นมากกว่า นี่เลย
ขอตัว
เอางี้ เดี๋ยวผมให้บาสเป็นคนถูกแปะดีกว่า
ไปไหน
ดี
ไม่ได้
อ่ะ ห้าแผ่นที่เหลือเชิญพวกคุณแปะเลยห้าแผ่น
ไม่น่าเลย
ห้าแผ่นที่เหลือ
ห้าแผ่นแปะเลยแปะบาสนี่แหละ
เอาเขาให้มาแค่
เฮ้ยแปะบาสหรือแปะก๊อตดีอ่ะ แปะบาสดีแล้ว อ่ะเชิญครับ ขอโพสต์อีกหน่อยครับทีมงานครับขอโพสต์อีกหน่อย โพสต์อีกหน่อยนะฮะ
เอาอันนี้มีเปล่าวะ
ทีมงานครับขอโพสต์อีกหน่อย
โอ้โห
โพสต์อีก โพสต์อีกหน่อยอ่ะมา
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ทุกคนกดอะไรเราหรือเปล่า กดอะไรผมหรือเปล่า
เอาน่ะ
โอเคนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เต้ทำไมมันต่ำอย่างเงี้ย
แปะไว้ที่พุงไงครับ
อ๋อ
อ่ะ
อุ๋ง
รอบนี้เราจะไม่แกล้งเขาด้วย ก๊อตครับเชิญเอาออกได้เลยครับ เราจะไม่แกล้งเขานะครับ
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
มาก
หนึ่งแผ่นแล้วนะ โอเคสองแผ่น
บาสใจเย็นบาสใจเย็น
ไอ้นี่ก็ห่วงของเล่นจังเลย
ออกให้หมด
ทำไมมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ออกเราต้องออกหน้าที่ของเราคือเอาออก บาส พี่ว่าประสบการณ์ทำให้เราแก่งขึ้นนะ
มีข้างในเลยเหรอ
เดี๋ยว
ปกติบาสดูจะเป็นคนเหนียวอายทำไมรอบนี้บาสดูสู้
ห้าใบไม่ใช่เหรอ
บาสดูเอ้ยเอาสิเอาสิอ่ะ โอเคปรบมือกับนักแสดงหน่อยเร็ว
แล้ว เออไม่ใช่
ร่วมประมูลครับผมร่วมประมูลครับผม
นะฮะ
อันนี้ไปละ 500
มา
อันนี้ป่าครับนี่ป่าครับผม
ไปละ 500
ถือว่าเป็นอะไรที่พอหอมปากหอมคอนะครับน้องๆครับเพราะว่าเกมต่อไปของเราจะไม่ได้เล่นกันเองแล้ว
ครับ
คราวนี้จะเล่นกับแฟนคลับบ้าง เกมโดยของเราชื่อเกมว่าซีนนี้เรือมาว่ะ
เรือมาว่ะ
เรือมา
เราขอ lucky draw ด้วยครับ เราจะให้น้องๆนะครับ
หาอะไร
จับแฟนคลับขึ้นมาร่วมสนุกกัน นะฮะโอเค lucky draw มา จับทีละคนเลยเดี๋ยวจะประกาศกันว่าใครได้คู่กับใครนะครับเชิญเลยครับจับเลย นะฮะจับเลยนะครับผมจะประกาศนะครับ